สบายกันไหมจ๊ะ สบายค่ะ <laughs> มีใครเข้ามามั่งเนี่ย คุณละเมียด อาจารย์ชะอ้อน คุณปราณีสุขวารีอาจารย์ธเนศจ้ะ แล้วก็คุณดาราสร้อยเงิน วันนี้เป็นวันที่2 EP 002 <laughs> ชีวิตนักปฏิบัติธรรม นัก ทบทวนหน่อย นักแปลว่าอะไรจ๊ะ นักแปลว่า มาก เป็น คำ คุณศัพท์ด้วยแล้วก็เป็นคำกริยาวิเศษด้วยจ๊ะ เวลาไปอยู่หน้าคำนามหรือไปอยู่หน้ากริยานะ ก็ จะหมายถึง คำนามหรือบุคคลที่ทำสิ่งนั้นมากๆนี้ เช่น นักเรียนนะนักเรียน ก็คือผู้ที่ เรียนมาก นักศึกษาก็คือผู้ที่ ศึกษา มากนี่ แต่ถ้าเป็นกีฬานักวิ่ง ก็เป็นผู้ที่ วิ่งมาก <laughs> นักมวยก็คือผู้ที่ ชกมวยมากอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมจ๊ะ นักแปลว่ามาก นักร้อง <laughs> ก็คือผู้ที่ ร้องเพลงมาก ยุคนี้เขา มีความหมายหนึ่งคือร้องเรียนมาก <laughs> ร้องเพลงมากก็มี ร้องเรียนมากก็มี นักปฏิบัติธรรมก็คือผู้ที่ ปฏิบัติธรรมมากปฏิบัติธรรมมากๆ ซึ่งธรรมในที่นี้มีสองนัยยะนะ นัยยะแรกเนี่ยธรรมะนัยยะแรก คือสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมคือ คำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วก็คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไร นี่ธรรมนัยยะแรกนี่ ธรรมอีกนัยยะหนึ่งคือธรรม ที่อยู่ในตัว อยู่ในศูนย์กลางกายของเรา มีสองนัยยะนะ นักปฏิบัติธรรม จึงหมายถึง ทั้งผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และผู้ที่ ฝึกสมาธิ เพื่อที่จะให้ไปรู้ไปเห็น ธรรมที่อยู่ภายใน เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่แหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้ธรรม ตรัสแปลว่าเห็นก็ได้นะ แปลว่า พูดก็ได้ แต่ในยะนี้หมายถึงเห็น ตรัสรู้ธรรมก็คือ เห็น เห็นแล้วรู้เนี่ย เป็นความรู้ที่เกิดจากการเห็น เห็นแจ้ง ตรัสรู้ ตรัสรู้ธรรม ก็คือเห็นธรรมนั่นเองอะ เห็นธรรม เห็นธรรมที่อยู่ในตัว พอเห็นแล้วก็รู้ เห็นก่อนรู้ บรมศาสดาของเรานี่เห็นก่อนรู้ แล้วท่านเอาสิ่งที่ท่านเห็นท่านรู้นั่นแหละมาสอน ภาษาวก ภาษาวกจึง รู้ก่อนเห็น <laughs> สลับกันนะ พระศาสดาเห็นก่อนรู้ส่วนพระสาวก รู้ก่อนเห็นนะรู้ก่อน ทำตามคำสอนไปก่อน พอทำตามคำสอนไปจึง เห็น ผู้ที่เห็น องค์แรกเลยก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ฟังแล้วก็ดำเนินจิตตามคำสอนของพระองค์ก็เห็นนะจ๊ะ งั้น รายการนี้จึงแบ่งเป็นสองส่วนสอง part part แรกก็คือ part ฝึกสมาธิ ฝึก30 นาที ไม่นาน ฝึกเพื่อให้ใจ สบาย แล้วก็ part ที่สองก็ ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ นะปฏิบัติธรรมทั้งสองอย่างเลยเนี่ย ทั้งธรรมภายนอกแล้วก็ธรรม ภายใน จ้ะ ช่วงเวลาซึ่งเป็นเวลาดี ประมาณ 6 โมงเย็นเนี่ย 6 โมงเย็นช่วงประมาณนี้นะ คุณยายท่านบอกว่า คุณยายอาจารย์ของเราท่านบอกว่า ภาษาท่านเนาะ เราก็ยัง หลวงพี่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจคำนี้สักเท่าไหร่นะ ก็คือ ก็เป็นประเภทรู้ก่อนเห็นเหมือนกันนะ <laughs> คือรู้เพราะท่านบอกอะ ท่านบอกว่าช่วงเวลานี้นะเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนภพ เปลี่ยนภพเปลี่ยนภพ ช่วงเนี้ย ช่วงระหว่างกลางวันและกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนภพ และท่านก็แนะนำว่า ช่วงนี้อย่านอนนะ อย่านอนนะช่วงเปลี่ยนภพนี่อย่านอนเนี่ย ถ้านอนแล้วมีสิทธิ์ ถ้านอนแล้วอาจจะมีสิทธิ์นะจ๊ะ มีสิทธิ์อะไรเอ่ย <laughs> อาจจะมีสิทธิ์เหมือน ดาราอาวุโสท่านหนึ่ง <laughs> เพราะงั้นเรา มาจัดกิจกรรมช่วงนี้ถือว่าดีนะคือตื่นนะจ๊ะตื่น นะตื่น แล้วก็ เพื่อปรับอารมณ์ให้เหมาะสมกับการฝึกสมาธิ หลวงพี่ก็เลยให้เปิดเพลงสบาย สบาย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  ให้สบายกายให้สบายใจกันก่อนนะจ๊ะ เอาละเมื่อเราสบายกายสบายใจกันแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาความสบายกายสบายใจนี่แหละมาฝึกทำสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ